เขมรดิ้น เมื่ออาหารไทยครองแชมป์อาหารอาเซียนที่ชาวจีนชื่นชอบมากที่สุด แม้ว่าชาวเขมรจะพยายามอธิบายให้ชาวต่างชาติและชาวจีนรู้ว่าอาหารไทยก็เหมือนกับอาหารเขมรมากแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้รับความใส่ใจจากต่างชาติและชาวจีนเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หากใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วย แล้วก็หากใครอยากสนับสนุน ก็สามารถกด Super Thanks หรือว่ากดขอบคุณใต้คลิปได้เลยนะครับ แอดมินจะขอบพระคุณอย่างสูง ใน EP นี้นะครับ แอดมินก็มีข่าวดีๆมาฝากคนไทยทุกคน แต่ว่าเพื่อนบ้านอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ สำนักข่าวสื่อใหญ่ของจีนครับรายงานการจัดอันดับร้านอาหารห้ามพลาดประจำปี 2565 ที่ผ่านมา โดยมีการระบุว่าอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครองตำแหน่งอาหารต่างถิ่นยอดนิยมอันดับ 4 รองจากอาหารตะวันตก อาหารญี่ปุ่น และอาหารเกาหลีตามลำดับ โดยมีอาหารไทยเป็นหัวหอกหลักนำทัพอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สื่อจีนระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การค้าและการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนจีนและไทยแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น ด้วยอานิสงส์จากแผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ BRI โดยชาวจีนสนใจอาหารไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเดิมเพียงแค่อยากลองชิม และแวะเช็คอินร้านอาหารไทย ในปัจจุบันยกระดับความชื่นชอบขึ้นไปสู่การซื้อวัตถุดิบกลับไปต้ม ผัดแกง ทอดที่บ้านด้วยตัวเอง เจ้าของร้านอาหารไทยในกรุงปักกิ่งรายหนึ่งเปิดเผยว่า ฉันนึกไม่ถึงว่าต้มยำกุ้งจะกลายเป็นเมนูห้ามพลาด และสั่งกันทุกโต๊ะได้ขนาดนี้ หญิงไทยในปักกิ่งเล็งเห็นโอกาสทำธุรกิจอาหารไทยในปี 2564 ซึ่งนำไปสู่การเปิดร้านอาหารไทยในเขตทงโจว โดยมีคุณแม่ที่เปิดร้านอาหารไทยมานานกว่า 20 ปี และน้องสาวที่เพิ่งเรียนจบมาเป็นผู้ช่วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ทำให้อาหารไทยเข้าถึงคนจีนได้มากที่สุดอีกหนึ่งช่องทาง ก็คือการเปิดร้านอาหารไทยในประเทศจีน ทำให้คนจีนนะครับสามารถเข้าถึงอาหารไทยได้มากที่สุด และมันง่ายที่จะเดินทางมากินอาหารไทยในประเทศไทยซะอีกนะครับ เอาละครับแอดมินก็ได้นำคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ชาวเขมร และชาวจีนนะครับ รวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกครับกล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนจีนถึงชอบอาหารไทยมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เพราะคนจีนไปเที่ยวที่นั่นเยอะเป็นอันดับหนึ่ง และที่นั่นก็มีอาหารถูกปาก คล้ายๆกับรสชาติที่ชาวจีนชื่นชอบ มุมมองต่อมาครับ อาหารไทยและอาหารกัมพูชา คงไม่แตกต่างกันมาก ฉันเคยลองชิมอาหารไทยแล้วที่มาเปิดในกัมพูชา ฉันคิดว่าอาหารกัมพูชาน่าจะมีรสชาติที่ดีกว่า มุมมองต่อมานะครับ เอกลักษณ์ของอาหารไทยคือความผสมผสานของรสชาติได้อย่างลงตัว คือเค็ม เผ็ด หวานและเปรี้ยว อยู่ในอาหารถ้วยเดียวกัน นี่มันจึงเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติและชาวจีน มุมมองต่อมาครับกล่าวว่า อาหารไทยต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆ ในภูมิภาคนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ เพราะอาหารในภูมิภาคนี้มีรสชาติไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆ คือหลากหลายและมีความสร้างสรรค์ในการปรุงแต่ง แต่ไม่ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ฉันก็ตัดสินใจเลือกอาหารไทย ด้วยเหตุผลต่อไปนี้ 1. อาหารไทยมีรสชาติอาหารที่เด่นชัดเจน การใช้ตะไคร้ ใบมะกรูด และพืชดับคาวชนิดต่างๆ มันสามารถสร้างรสชาติได้อย่างมหัศจรรย์ และกลายเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย 2. อาหารรสจัด คนไทยส่วนใหญ่มักจะปรุงอาหารที่มีรสจัดจ้าน แม้แต่โจ๊กหรือข้าวต้ม พวกเขายังต้องใส่พริกลงไปในอาหารด้วย 3. ไม่ใช่แค่อาหารในไทยที่อร่อยตามร้านอาหารทั่วไป ร้านอาหารริมทางก็อร่อยไม่แพ้กัน และยังมีราคาถูกอีกด้วย 4. คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์อาหารในแต่ละชนิด เพื่อให้น่ารับประทานและถูกใจถูกปากทุกคน มุมมองต่อมานะครับกล่าวว่า คนเราทุกคนมีความชื่นชอบไม่เหมือนกัน แต่ฉันคิดว่าฉันชื่นชอบอาหารกัมพูชามากกว่า ที่นี่มีอาหารหลากหลายรสชาติ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงอาหาร มุมมองต่อมานะครับ ฉันชอบส้มตำที่มันประกอบไปด้วยมะละกอที่แสนอร่อย รสชาติจัดจ้านกับข้าวเหนียว ทำให้รู้สึกถึงความแปลกใหม่ มุมมองต่อมาครับ อาหารไทยมีรสชาติจัดจ้าน และความหลากหลายของรสชาติ แม้ว่าอาหารชนิดเดียวกัน แต่คุณจะสามารถรับรสชาติได้หลากหลาย เช่นเปรี้ยว หวาน เผ็ด และเค็ม มันจะไม่มีรสชาติโดดเด่น แต่มันคือรสชาติอาหารที่กลมกล่อม คอมเมนต์ต่อมานะครับ หากคุณได้ลองชิมอาหารไทย คุณจะต้องถามหาอาหารไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า มุมมองต่อมาครับ อาหารไทยคือการสร้างสมดุลของรสชาติต่างๆ ทั้งเค็ม หวาน เผ็ด และเปรี้ยว มุมมองต่อมาครับ สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกเกี่ยวกับอาหารไทย คือที่นั่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีคนจีนอาศัยอยู่มากมาย และมีไชน่าทาวน์อยู่ที่กรุงเทพมหานคร อาหารไทยแถวนั้นก็เกิดจากการปรุงแต่งและการสร้างสรรค์โดยชาวจีน มุมมองต่อมาครับ อาหารไทยไม่ใช่แค่อาหารที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทยเท่านั้น แต่มันยังมีอาหารอีกทุกๆภาคที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ และมันก็กลายเป็นความหลากหลายของอาหารในประเทศไทยในที่สุด มุมมองต่อมาครับ จริงๆ แล้วอาหารทุกประเทศในภูมิภาคนี้ ต่างก็มีความอร่อยและความหลากหลายต่างกัน แต่สิ่งที่อาหารไทยเป็นที่นิยมของชาวจีนและทั่วโลก เป็นเพราะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีรสชาติกลมกล่อม กินได้ทุกวัย และแม้แต่ชาวต่างชาติก็ยังชื่นชอบในอาหารไทย มุมมองต่อมาครับ อาหารไทยบางอย่างก็มีต้นตำรับมาจากอาหารเขมร วัตถุดิบในการปรุงรสก็เป็นวัตถุดิบเดียวกัน มุมมองต่อมาครับ มีอาหารไทยที่ชาวต่างชาติจะต้องลิ้มลองหลายอย่าง เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง ต้มยำกุ้ง พะแนง ผัดไทย โดยเฉพาะอาหารอีสานที่มีชื่อว่าซอยจุ ที่พวกเขากินเนื้อวัวสดๆ จิ้มกับน้ำจิ้มขมๆ นี่มันคืออาหารชั้นเลิศ มุมมองต่อมาครับ ฉันเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 5 ปี และฉันต้องยกให้อาหารไทย เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในภูมิภาคนี้จริงๆ มันโด่งดังไปทั่วโลก แม้แต่เพื่อนของฉันที่ไม่เคยมาประเทศไทย พวกเขาก็ยังรู้จักอาหารไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าฉันรู้จักอาหารเอเชียดีมากๆ และฉันต้องยกให้กับอาหารไทยคืออันดับหนึ่ง ที่นั่นมีรสชาติอาหารที่แตกต่างจากอาหารจีนและอินเดียที่มีในประเทศของฉัน นี่มันทำให้ฉันเดินทางไปสู่สิ่งแปลกใหม่สำหรับอาหารไทยที่ไม่เคยรู้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีน ต่างชาติ เขมรและคอมเมนต์เพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นที่ว่า ชาวจีนชื่นชอบอาหารไทยเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน และเมื่อได้ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้ว คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข้อมูลและคอมเมนต์มาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆใหม่ๆใน EP ต่อไป หากพูดหรือว่าใช้คำผิด หรือว่าแปลคอมเมนต์ผิดนะครับแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ